หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ยันตุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะ โย จามะนาโป สกุณัสสะ สัทโท ปาปัคคะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ วิปัสสิสสะ นะมัตถุ จักขุมันตัสสะ สิริมะโต สิกขิสสะปิ นะมัตถุ สัพพะพุทธานุกัมปิโน เวสสะพุสสะ นะมัตถุ นะหาตะกัสสะ ตะปัสสิโน นะมัตถุ กะกุสันทัสสะ มาระเสนะปะมัตติโน โกนาคมนัสสะ นะมัตถุ พราหมณัสสะ วุสีมะโต กัสสปัสสะ นะมัตถุ วิปมุตตัสสะ สัพพะทิ อังคีรสัสสะ นะมัตถุ สักยะปุตตัสสะ สิริมะโต โย อิมัง ธัมมะเทเสสิ สัพพะทุกขาปะนุทะนัง เย จาปิ นิพพุตา โลเก ยะถาภูตัง วิปัสสิสุง เต ชนะ อภิสุณา มะหันตา วีตะสาระทา หิตัง เทวะมะนุสสานัง ยัง นะมัสสันติ โคตะมัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง มะหันตัง วีตะสาระทัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง พุทธัง วันทามะ โคตะมันติ ยะโตหัง ภะคินี อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ กัปปัสสะ โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานังวิจโย ตถา วิริยัมปีติปัสสติ โพชฌังคา จะ ตถา ปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเต เต สัพพทักขิณา มุนินา สมทักขตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมะเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสปัง กิลาเน ทุกขิเต ทิสวา โพชฌังเข สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคามุจจิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาปิ เกลัญเยนะ ภิปีริโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ ปะนะเปตวานะ สาทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหา วุฑฒาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ปะหีนา เตจะ อาพาธา ติณณัมปิ มะเหสีนัง มัคคาอัตตกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัทธา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัทธา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธา โสตถิ ภะวันตุ เต โดยบทพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ บทตั้งจิตอันตั้งมั่น อาตมาภาพพระครูอาทรวิสุทธิคุณ ขอถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอพระองค์ท่านนั้นจงทรงหายจากอาการพระประชวร การเจ็บไข้ได้ป่วย ขอพระองค์จงทรงหายหาย มีพระสุขภาพพลามัยอันแข็งแรงดุจดั้งเดิม ขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้ 120 พระพรรษายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุ กรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนระวัง ระยะนี้พายุโซนร้อนบุกประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน ได้รับผลนี้หลายอำเภอหลายหมู่บ้าน บางแห่งบางตี้ก็ต้องเสียข้าวเสียของไป นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจ๋นเถิงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ ญาติโยม ตะวานี้ต๋อนเจ๊าได้มีต้านสาธุเจ้า ต้านพระครู วัดบ้านม่อนเก่า วัดศรีมาราม ได้มาคารวะต๋อนเจ๊า สระเกล้าดำหัว พร้อมกับญาติโยม ตุ๊เจ้าหนองตองต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ๋ ต่อต้านพระครูเจ้าไว้ ณ โอกาสนี้เป๋นอย่างมาก ตี้ไม่ลืมกั๋น ขอบใจ๋นักๆ ตี้อู้ขี้เก่าขี้หลังหื้อฟัง แต่ว่าหลังจากฉันเจ๊าแล้ว เมื่อวานนี้บ่ได้ไปไหน กิ๋นข้าวงายอยู่วัด นั่งบันทึกเสียงธรรมะ และเสวนากับญาติกับโยม ตี้มาอู้มาจ๋า มาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ เรื่องของครอบครัว ส่วนมากคนเฮานี่ป้อออกแม่ออก จะลืมหน้าตี้ของตั๋วเองในฐานะเป๋นป้อเป๋นแม่ มักจะไปโต้ษลูกอย่างเดียว ว่าบอกบ่ฟังสอนบ่เจื้อ เป๋นคนหัวดื้อหัวรั้น ขี้คร้านบ่เยียะก๋านบ้านก๋านจอง อันนี้บ่ต้องไปบ่น บ่ต้องไปหนีอย่างโยม เพราะมันเป๋นหน้าตี้ของป้อของแม่ ต๋ามหลักในตางพุทธศาสนานั้น ป้อแม่นั้นจะต้องหื้อก๋านบำรุง หมายความว่าดูแล สอนลูกสอนเต้า เป๋นต้นว่าห้ามบ่หื้อลูก บ่ว่าแม่ญิง ว่าลูกป้อจาย ได้กระทำความชั่ว บ่ว่าตางก๋าย ตางวาจา ตางด้านจิตใจ๋ พยายามกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูอู้จ๋าตั้งแต่เมื่อเขาเป๋นเด็กน้อย ญาติโยม พยายามสอนหื้อเขาตั้งอยู่ในความดี สองข้อนี้ก่อนตี้ป้อแม่จะสอนลูก ป้อแม่ต้องเป๋นแบบเป๋นอย่าง เป๋นฐานอันดีหื้อแก่ลูกแก่เต้า บางคนสอนลูก บ่หื้อดื่มเหล้า บ่หื้อแอ่ว บ่หื้อเสพติด บ่หื้อขี้คร้าน แต่แม่มาเล่นไพ่ไป ป้อมาเล่นไฮโลเหีย แถมบ่ปอขึ้นล่องขึ้นล่อง ค่ำมืดเข้าบ้าน บางคนปอข้ามวันข้ามคืน มัวแต่ไปแอ่ว มัวแต่ไปเล่น บางคนก็นั่งกิ๋นเหล้าดื่มเหล้า ส่องหน้าลูกเต้าของตั๋วเอง มันมีนะ มันมีสองคนผัวเมีย มีลูกสาวคนนึ่ง เป๋นละอ่อนน้อยอยู่ ใจ๊ลูกไปซื้อเหล้า <laughs> แล้วก็มานั่งวงกั๋นโต๊ะเข้าเดียวกั๋น ป้อก็อึบ แม่ก็อึบ ถอกเหล้าดื่มส่องหน้าส่องต๋าลูก ลูกก็เหลียวซ้ายแลขวา ผ่อขวาผ่อซ้าย ป้อแม่ก็อู้จ๋าอ้อแอ้อ้อแอ เมาเข้าท่าเนาะ ไปซื้อมาป้อมึงขวดไป ไป ไป เอาตังค์มาแลกป้อ แปะก่อนดิ แปะไปก่อน ป้อจะไปหื้อเน่อ ไป ลูกไปก็ด่า นี่เรื่องจริงนะ บ่ใจ้เรื่องนิยายหยัง ในตี้สุดมาญาติโยม ไอ้กลิ่นแอลกอฮอล์มันเข้าดังเนาะ มันซึมเข้าไปต๋ามผิวก๋าย ก๋ายอย่างก๋ายอะ แม่เผลอป้อเผลอ ลูกก็ถอกหวดผ่อ จิ้มผ่อ เผลอทีไรเอาทุกครั้ง ในตี้สุดสามป้อแม่ลูกเลยเป๋นขี้เหล้าไปตึงสาม ใหญ่มาละ กำนั้นว่าหยังตึงบ่ฟัง บอกหยังก็ตึงบ่ฟัง มึงเป๋นแม่ย่าแม่ญิง เป๋นสาวเป๋นแซ่บ่ดี ไปกิ๋นเหล้ากิ๋นยา ถ้าออกไปตางนอกเมาเหล้าระวังเน่อ ป้อจายเขาจะไปนะ มันสอนมาตั้งแต่น้อย สอนหื้อลูกมันฮู้ สอนลูกมันหัน แทนตี้ตั๋วเป๋นป้อเป๋นแม่ เมื่อจะสอนลูกเต้าก็ต้องปฏิบัติตั๋วหื้อดี บ่ทำในสิ่งตี้มันชั่ว ตั้งอยู่ในความดี เป๋นคนไปวัดไปวา วันศีลวันธรรม ใส่ขันข้าวตอกดอกไม้ ไหว้พระรับศีล ใส่บาตรหยาดปก มีหลายครอบครัว มีหลายครอบครัว ไปตึงป้อ ไปตึงแม่ โรงเรียนปิด ปาลูกเต้าไปตวย ไปไหว้พระ ไปสวดมนต์ ไปกิ๋นไปตาน ไปทำบุญก็ทำบุญใส่บาตร แม้แต่ต๋อนบ่ายก็ปาลูกไปฟังเทศน์ฟังธรรมตวย มันก็ซึมซาบเข้าในด้านจิตใจ๋ของละอ่อน ต๋อนสองคนนี้ใหญ่ขึ้นมาเป๋นป้อจาย คนนึ่งก็ทำงานเป๋นข้าราชก๋าน คนนึ่งก็ก๊าขาย ลูกต่างมีครอบมีครัว แต่ละอ่อนสองคนบ่เกยลืมป้อ บ่เกยลืมแม่ เป๋นลูกว่านอนสอนง่าย เหล้าก็บ่กิ๋น ยาก็บ่เอา มุ่งแต่ก๋านเฮียน มุ่งแต่ก๋านก๊าก๋านขาย มุ่งแต่ก๋านและงาน เถิงเงินเดือนเงินดาวออกก็แบ่งปันมามอบหื้อป้อหื้อแม่ ลูกคนตี้สองบ่มีครอบครัวเตื้อเมื่ออั้น เงินเดือนออกมาเต้าใดมอบหื้อแม่หมด จ๋นตี้แม่บอกว่า มึงยังไปใจ๊ไว้จ่ายพ่อง เออ ไว้ตี้แม่นะ ถ้าผมต้องก๋านผมจะขอ โยมตังหลาย เพราะป้อแม่ปลูกฝังมาดี นำไปในตางดี ลูกมันก็ไปตางดี อันนี้บางต้านบางคนเล่นเหีย เล่นไพ่ เล่นไฮโล แอ่วเหีย แล้วก็สังสรรค์เฮฮา ปายบ่ปอญาติโยมตังหลาย ก็ไปทำสิ่งบ่ดีบ่งามหื้อลูกเต้าได้หันเนี่ย มันก็เอาเป๋นแบบเบ้า เอาเป๋นแบบอย่าง อันนี้ตุ๊บ่ได้ว่าหื้อใผนะ <laughs> นั่งฟังนี่มีจะบ่ดีก็เอาละเหมือนกั๋นบ่ฮู้ ฉะนั้นญาติโยมตังหลาย ก่อนเฮาจะสอนเปิ้น ต้องสอนตั๋วเก่า เหมือนเฮาเป๋นตุ๊เจ้า เฮาบอกญาติโยมว่าดื่มเหล้าบ่ดีเน่อ ยาเสพติดบ่ดี ลองเฮาเมาแอ่นไปแอ่นมาก็ไปสอนเขาได้ว่าจะย้อนแหละ จะด่ากลับละ ตุ๊เจ้าก่อนจะสอนใผก็ต้องสอนตั๋วเอง ป้อแม่ก่อนจะสอนลูกได้ต้องสอนตั๋วเองหื้อเป๋นแบบเป้าตางตี้ดี แล้วฐานะเป๋นป้อแม่ ป้อแม่ก็ดี เป๋นป้อแก้วแม่แก้ว บ่ใจ้ว่าคนละแก้ว แก้วโจนกั๋นจ๋นแก้วแตกนี่นะ เป๋นป้อแก้วแม่แก้ว เป๋นคนมีแก้วสามประก๋านอยู่ในจิตในใจ๋ คือมีพระพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ แก้วสามประก๋านอยู่ในจิตในใจ๋ ก็สนับสนุนก๋านศึกษาศิลปะวิชาต่างๆ กับลูกกับเต้า ส่งเสียลูกเต้าฮ่ำเฮียนหนังสือหนังหา เป๋นเด็กขาน้อยอยู่ก็สอนลูก เพราะป้อแม่เป๋นครูคนเก๊า เป๋นครูคนแรกของลูกของเต้า ตั้งแต่คลอดออกมาเกิดออกมา ป้อแม่ตังนั้นเป๋นครูเน่อ แต่ครูต้องสอนในตางตี้ดี ตางตี้ถูก บ่ใจ้ว่าเผลิดไปในตางตี้บ่ดี สนับสนุนก๋านศึกษาหื้อแก่เขาตั้งแต่อนุบาล ชั้นประถม มัธยม จ๋นเถิงขั้นมหาลัย สู้ต่อไป สู้บ่ได้ก็ต้องสู้ และดูแลเขาตวย สั่งสอนเขาตวย ถ้าเฮาได้ลูกเต้าเป๋นลูกแก้วลูกกูล บ่ใจ้เป๋นลูกกุยนะ เขาจบมาได้ทำก๋านทำงาน เขาตึงบ่ลืม เขาตึงบ่ลืม เขาก็ได้เลี้ยงดูเฮา แต่ก็บ่แน่ ลูกเต้าไปเยียะก๋านไก๋ เป๋นข้าราชก๋านอำเภอนั้นจังหวัดนั้น เอ้า เดินทางไปหัวกี่ร้อยกิโลนี่นะ แต่ลูกเต้าเปิ้นบางคนตึงบ่ลืมป้อลืมแม่ เป๋นลูกกตัญญูกตเวทิตา ปี๋ใหม่นะก็กลับมาบ้านมาจอง มาดำหัวดำเก๊าป้อแม่ เอาข้าวเอาของ เอาเงินเอาทองปัจจัยมาแบ่งปั๋นหื้อป้อแม่ นั่นคือผลอานิสงส์ตี้เฮาส่งเขาฮ่ำเฮียนหนังสือหนังหา นอกจากนั้นเฮาเป๋นป้อเป๋นแม่นี่ ในสมัยก่อนเนาะ บ่าเดี่ยวนี้มันคงจะหายาก หาผัวหาเมียตี้สมควรลูกเต้า ก็จะมองว่าป้อจายคนเนี้ยสมควรจะมาเป๋นผู้นำหื้อกับลูกได้ แม่ญิงคนเนี้ยเป๋นคนดี เป๋นศรีแก่บ้านแก่จอง เปิ้นก็จะไปอู้ไปจ๋าไปปู้หื้อ มาเป๋นศรีภรรยาของลูก มาเป๋นสามีของลูก แต่ยุคปัจจุบันนี้ป้อแม่บ่ต้องมาว่า เปิ้นฮักเปิ้นเอาคนเดียว เซาะคนเดียว มันเป๋นสิทธิของเปิ้น <laughs> มันคนละยุคแล้วเนาะ ญาติโยม ปล่อยไป ปล่อยไป เอาไปซ้ำไปเติมไปฮิไปว่า มันจะหนีไปติ๊กๆ บางคนบางคนเมื่อบ่ฟังแล้วก็มีหลายผัว <laughs> อันนี้มันก็แล้วแต่กรรมแต่เวรของใผของมันเต๊อะ เตื้อมันก็ไปจับได้ดี บางทีก็จับได้ตางบ่ดี ก็สุดแล้วแต่มัน แต่เฮาก็ดูแลมันตักเตือนมันตลอด เฮาเป๋นป้อเป๋นแม่สะสมทรัพย์สมบัติปัจจัยสิ่งของเงินทองไว้ ถึงเวลาตี้จะมอบหื้อเขาก็มอบไป เมื่อถึงเวลากาละเวลาควร แต่ตุ๊เจ้าหนองตองเตือนสติหน้อย อย่าเอาไปหื้อเขาหมดบ่ได้ เป๋นกรรมสิทธิ์เขาหมดบ่ได้ แล้วเฮาเป๋นมาเป๋นคนอาศัยอยู่กับลูกกับเต้า ถ้าได้ลูกดีก็ดีไป ได้ลูกชั่วก็ <clears throat> เดือดร้อน คนเฒ่าต๋ายตรอมใจ๋หลายกู้ละนะ อันนั้นมันก็จะขาย อันนี้มันก็จะขาย มันก็เอาไปอยู่ตวยลูกตวยเมียมันเหีย ตวยผัวตวยเมียเนาะ ลูกมันเหีย ในตี้สุดก็ป่อยเอาไว้ เอาเข้าเข้า ป้อแม่มีตี้มีหนมีนา ได้เจ้าอยู่กับลูกกับเต้า ไปอยู่กับเขา ได้ลูกเต้าได้ดีก็ตึงว่า ได้บ่ดีก็ยังว่านั่นนะ อี่ป้ออี่แม่ก็ตี้เยียะก๋านพ่องก่า กวาดบ้านเช็ดบ้านพ่องก่า ทำไอ้นี่ก่า อันนี้อยู่บ่ได้อะ เฒ่าแล้วโล บ่ต้องเยียะก๋านหนัก เยียะหมกอี้ก็ดีอะ เยียะกิ๋นงาบ้อง เยียะกิ๋นเงาบ้อง สะปะสะเปด ได้กลับมาเป๋นคนฮับใจ๊เขา เพราะคนเฮาไปมอบทรัพย์สมบัติหื้อเขาหมด คนมีเหตุระวังเน่อ คนมีเหตุระวัง ระวัง อันเนี้ยเอาเป๋นป้อเป๋นแม่ต้องหลักต้องตั้งอยู่ในศีลในธรรม มันจึงจะอยู่ได้อยู่รอด ก็นั่งสนทนากั๋นมันพอสมควร ต๋อนบ่ายมาตะวาก็ได้เณรแหมต๋น ป้อแม่เปิ้น ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ปู่ป้าน้าอาก็ลูกมาฝาก ก็เลยฮับไว้ บ่าเดี่ยวนี้เณรได้มาแหมต๋นละ ก็ได้สักสองสามต๋น เพราะปี๋นี้เณรวัดหนองตองสึกไปห้าต๋น ลูกศิษย์นู่นเนาะ เขาก็สึกก็ป่อยเขาสึก เฮาบ่หื้อเขาสึก ก็เดี๋ยวเขาเยียะย่อเยียะหา นะ ท่านจะหาย ฉะนั้นลูกศิษย์มันก็สึกไปได้ เป๋นหยัง สึกไปเซาะใหม่แถมอันนะ ใผจะมีลูกเต้าเอามาอยู่ตวยก็เอาเน่อ อายุบ่เกิน 12 ถ้ามันแก่แล้วอายุมันนัก ไม้แก่มันดัดยาก สู้ไม้อ่อนบ่ได้ จะมาบวชก็ได้เน่อ เอามาบวชก็ได้ จะบวชเออ บ่ต้องไปเสี้ยงหยังอะ <laughs> ขอละอ่อนเป๋นคนดี เฉลียวฉลาดนะ อู้จ๋าดี อันนี้จะบวชเออ สนับสนุนก๋านศึกษาหื้อ อันนี้ก็ได้เณรมาตนก็ดีอกดีใจ๋ แต่ว่านี่ต๋อนเย็นมาเอาละ ญาติโยมตังหลาย ข้ามไปหน้อย แต่ว่าก็ไปเจริญพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ตึงคณะสงฆ์ ตึงหน่วยงานราชการ พี่น้องประชาชนตี้วัดถวาย ถวายเป๋นพระราชกุศล ถวายเป๋นพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ ทำเป๋นนิจตลอดทุกเดือนของวันตี้ 28 ทุกเดือน กลับมาวัดก็ค่ำมืดมาสักหน่อยนึ่ง ก็ได้ยินว่าตุ๊เจ้าในอำเภอหางดงต๋ายเหมาะวัดต้นงิ้ว จะรดน้ำศพก็บ่าย 3 โมงกับวันนี้นะ อายุได้ 51 ปี๋ เปิ้นก็เป๋นโรคหืด โรคหอบ โรคหัวใจ๋ ขนาดเมื่อวันยังไปประดับดอกตกแต่งงานขาวดำของศรัทธาเปิ้นมาไว้ตี้ศาลาวัด อู้จาวบ้านวันพูกเฮาจะมาแป๋งหื้อแหมเน่อ แจ้งบ่แจ้งป้อไปฮ้อง ว่าตื่นละไปแล้วเนี่ย ความต๋ายเนี่ยมันคืบคลานใก้เข้ามาละนะ ฉะนั้นแต่ว่านี้ลมนักเน่อ ลมนักฝนก็ตกตวย บ่ได้ไปตี้ไหน เมื่อค่ำเมื่อคืนก็พักผ่อนตราบทุกวันนี้ ฉะนั้นก๋านอยู่ผ่านไปเป๋นคืนเป๋นคืนนะ ญาติโยมนะ จะไปประมาทเน่อ จะไปประมาท สร้างแต่คุณงามความดีไว้ หมั่นกิ๋นตานรักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรม เจริญเมตตาภาวนาไป สะสมไป บุญบารมี เมื่อเฮาต๋ายไปจะได้มีเสบียงเข้าไต้เข้าถงติดตั๋วไป ก็คือเสบียงศีลเสบียงธรรม เอาละ วันนี้อู้จ๋าไปมาเวลาเป๊ะพอดี อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พบกั๋นใหม่โอกาสหน้า